พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Back เที่ยวสุดขีด เชียงรายไลฟ์ ตอนนี้ผมอยู่ตรงธนาคารกรุงไทยครับ สาขาเชียงของ อยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ใช่ มา ไลฟ์กันวันนี้ใช้ชีวิตกันวันนี้ที่เชียงรายครับผม เริ่มที่อำเภอเชียงของก่อน เที่ยวก่อนมีสิทธิ์ก่อน ก็ได้มาถึงก่อน <laughs> สบายดีเชียงของแอทกส สบายดีเพราะตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเป็นสปปลาวแล้วนะครับ ใช่ ก็คือตรงนี้จะมีคนอยู่ทั้งคนไทยแล้วก็คนลาว นะครับบางทีเราก็ดูไม่ออกนะ แต่ก็ยังเป็นคนลาวไปแล้วแหละบางทีอ้าวคนลาวเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย บางทีไม่รู้นะครับมาก่อน เพราะบางทีเดินปนกันบางทีไม่รู้ใครเป็นใครเลยบางที นะครับมีทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวชาวไทยแล้วก็ชาวลาว ผสมผสานกันเขาเรียกว่าเดินปนกัน นะครับ ถนนอันนี้เลนหนึ่งต่อหนึ่งนะเป็นถนนสายใน นะครับผมเกงวิงสาขาเชียงของนะครับแล้วก็ข้างมีห้างทองเจริญศิลป์เลยมาแล้วนะครับ ใช่ ฝั่งขวาไปด้านนี้เจอเอ่อเจอกับแม่น้ำโขงครับ ด้านซ้ายนี้ออกถนนใหญ่ครับ ข้างๆครับห้างทองเฮงอุทัยครับ ได้ครับ แล้วก็เมื่อกี้ครับท่าจับปลาบึก ใช่ครับข้างๆนี้เป็นธนาคารกสิกรไทยสาขาเชียงของ นะครับห้างทองเยาวราชเชียงของ นะครับ เมือง ที่บอกได้เลยว่าจะอยู่ไกลจากเชียงรายสักนิดหนึ่งร้อยกว่าโล แต่บอกได้เลยว่า น่าเที่ยวมากๆ ใครไม่เคยมาลองแวะมาดูนะครับ ใช่ เราเริ่มจากตรงประมาณซอยเทศบาลสิบเอ็ดนะ อ่าเป็น ทางลงไปดูแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นธนาคารกรุงไทยใช่ไหม ตอนนี้ครับมาถึงท่าผาถ่านแล้ว นะครับผมอยู่ข้างๆโรงแรมเชียงของกรีนอิน ท่าผาถ่าน ใช่ครับเนี่ยครับมันจะมีทางลงไป นะครับผมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบุญชัยฟาร์มาซี นะครับเป็นร้านขายยาของ ย่านนี้ นะครับผมเชียงของ นี่ครับเชียงของกรีนอิน นะครับ โอ้ยบ้านนี้สวยนะ ศูนย์เด็กเก็บมักกะสานสาขาเชียงของโอ้ธนาคาร กรุงศรีอยุธยา ใช่ครับ ใช่ใช่สวยนะ บ้านฟ้าฟ้าสวยเออ วัดพระพุทธบาทห้วยสา ด้านซ้ายนี่โหเป็นบ้านไม้เลยนะ สวยๆจินดาพาณิชย์ นะครับ มาด้านนี้ก็มีคลินิกฝังเข็ม ไททันเลยเนี่ยโอ้โห ใช่กออุดมพันธ์ อ่าภาษาลาวด้วยนะครับ ใช่มีภาษาลาวด้วย ใช่ใช้ให้คนลาวอ่านออก จริงๆไม่ดีไม่ดีคนลาวมันเก่งกว่านั้น advance กว่านั้นอ่านภาษาไทยออกด้วยนะครับตัวอักษรภาษาไทยอ่านออกเลย นี่ครับจิตวัฒนาครับเป็นบะหมี่เกี๊ยวหน้าวัดหลวงก็คือจะถึงวัดหลวงแล้วนะครับข้างหน้า อันนี้ครับบียอน แลคตาซอย อะไรนะอาราลี่ใช่ไหม อ่า แป้งกาใบหยกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นะครับผม อันนี้ครับ ชื่อร้านว่าเฟิร์น เบเกอรี่ ซัพพลายอ๋อโอเค โอ้ บรรจุภัณฑ์ชากาแฟชานมไข่มุกวัตถุดิบอุปกรณ์เปิดจันทร์ถึงเสาร์เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น โอ้แล้วมีโทรศัพท์แล้วมี WhatsApp โอ้ภาษาลาวเลยนะเนี่ย โอ้เก๋มากๆ ใช่นี่ผมลองอ่านภาษาลาวเลยนะ เออเออเพราะภาษาลาวมันจะมีความใกล้เคียงกับภาษาไทย ก็จะจับทางได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะครับ แล้วตรงนี้ครับเป็นด่านศุลกากรเชียงของเทศบาลซอยห้า นะครับก็ตรงกับวัดหลวงพอดี นะครับรั้วสีเหลืองๆด้านนั้นเป็นวัดหลวง นะครับ ใช่ ใช่ วัดศรีดอนชัยอุ้ยเลยมาเยอะแล้วครับพี่ วันนี้เดินยากนิดนึงเพราะว่ามีรถบรรทุก มาจอดพอดี นะครับซึ่งจะอยู่ตรงใกล้ๆกับวัดหลวง ใช่ ในในเมื่อมีรถออกผมก็เข้าไป นะครับสวนเข้าไปเลย นะครับ โอ้โห ตุงเยอะมากๆนะครับ ใช่โหสวยมากครับ นี่ สวยมากครับ มองเห็นฝั่ง ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับคือแม่น้ำโขงเลยอ่ะอยู่ริมแม่น้ำโขงเห็นแม่น้ำโขงเลย ฝั่งตรงข้ามเป็นสปป.ลาวแล้วนะครับประเทศลาวแล้วนะครับ โอ้โหรถออกไปแล้วใช่ไหม นี่ครับวัดหลวง อือหือ อุ้ยอีกากระต่าย ใช่ นี่ ดี เอช แอล Shipping Sub Sustainability Sustainability อ่า Sustainability ใช่ใช่อย่างยั่งยืนยั่งยืน Sustainability เออ และตาซอย Extra สามร้อย นะครับผม ข้างหน้าครับซอยแปด เลยไปไม่ไกลครับซอยสิบ ไอซอยหกขออภัยซอยสิบเลยไปแล้วซอยสิบเลยไปแล้ว ซอยหกแล้วเป็นวัดพระแก้ว นี่ทางด้านนี้ ชันนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน เออมีรูปภาพด้วยนะ โลโก้คล้ายๆ อมรินทร์เลย อื้อหือเพลง ใช่ สถานีเรือเชียงของ กองทัพเรือ นะครับแล้วก็ทางด้านนี้เชียงแสนห้าสิบสี่แม่สายเจ็ดสิบแปด ใช่ครับเป็นอำเภอที่แบบอยู่ในเขตแนวชายแดนด้วยกัน นะครับ แล้วก็ข้างหน้าครับ ก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วเชียงของนะ อ่าๆในจริงๆเชียงรายก็มีในในเมืองอ่ะก็มีวัดพระแก้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดพระแก้วอ่าเชียงของนะครับ ใช่ อันนี้ครับไปรษณีย์เชียงของนะครับผม อ่า แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ วัดพระแก้วเชียงของนะครับ โอเค ได้ นี่ ให้รถไปก่อนได้ไหม เสียงรถดังมากโอ้โหนราธิวาสเลยเหรอโอ้ข้ามมาไกลเลยนะครับใต้สุดมาเหนือสุดเลย โอเค อ่าบ่ต้องห่วงถึงและเจียงของกาดกองแก้ว ก็คือไม่ต้องห่วง ตอนนี้มาถึงแล้วเชียงของอยู่ที่เชียงของแล้วอยู่ที่กาดกองแก้วนะครับผมโอเค แล้วก็มาด้านนี้เลยครับ มีรูปเยอะเลยนะ มีคนเอ่อขับสามล้อถีบมีโอ้โหแบบตีกลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีฟ้อนเล็บฟ้อนเงี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบ้านตำมิละโอ้โหมีเอ่อกะเหรี่ยงด้วยนะครับผม ใช่ใช่ใช่โอ้โหมาซะฉิวเฉียดเลยนะครับผมนี่ครับวัดพระแก้วตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายโอ้โหนี่ให้ขึ้นมาสูงหน่อยเออจะได้เห็นสวยๆอ่าโอเคครับ นี่ครับ วัดพระแก้ว ใช่ครับ วัดพระแก้วเชียงของนะ นี่คร่าวๆประมาณนี้อืมแผนที่บ้านเวียงแก้ว เหมือนมีรถจะเลี้ยวเข้าวัดนะ เออเออทรงอย่างนั้น สวยมากๆครับ โอ้โห วัดทางเชียงของนี่สวยทุกวัดเลยนะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับพักกันสักครู่ครับ
น้องยาย